สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาเข้าเมืองโอซาก้ากันนะครับ วันนี้เราจะไปกันที่ย่านนัมบะ เราจะแลกตั๋วที่ตู้อัตโนมัติกันนะครับ จะแลกยังไง เราไปดูวิธีกัน พอเราออกมาจากตม.เราก็เดินตรงขึ้นไปชั้น 2 ได้เลยนะครับ พอขึ้นมาชั้น 2 ก็เลี้ยวขวาไปทางเชื่อมเพื่อเข้าสู่สถานีได้เลย วันนี้มาถึงช่วงเช้าวันธรรมดานะครับ ก็พอมีคนบ้าง เดินต่อไปได้เลยครับ วันนี้เราจะพาไปแลกตั๋ว JR West Rail Pass นะครับ และเราจะนั่งรถไฟสาย Haruka ที่เป็นลายคิตตี้เข้าไปที่นัมบะกันนะครับ พอเราเดินเข้ามาในสถานีรถไฟฟ้าแล้วเราก็มองทางด้านซ้ายมือไว้นะครับ ที่เป็นสีส้มนี่เป็นของนันไก อันนี้เราก็ตรงไปอีกนะครับ เลยขึ้นไป ส่วนทางด้านขวามือก็จะเป็นทางเข้าสถานีนะครับ แต่ตอนนี้เราต้องไปแลกตั๋วจริงก่อนนะครับ ตรงไปเรื่อยๆครับ เราจองตั๋วผ่านแอปแอปหนึ่งจากที่เมืองไทยนะครับ แล้วทางแอปเขาก็จะส่ง QR code มาให้เรา แล้วเราก็ต้องเอา QR code นั้นมาแลกเป็นตั๋วจริงก่อนนะครับ ถึงจะเข้าสถานีได้นะครับ โอเคครับ เราก็เดินมาตามทางเลยนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมตอนนี้ก็คือ QR code ที่ทางแอปส่งให้มา แล้วก็หน้าพาสปอร์ตนะครับ แต่ส่วนใครที่ไม่สะดวกนะครับ ก็สามารถจริงๆก็แลกได้ที่ออฟฟิศนะครับ แต่บางทีก็อาจจะมีคิวยาวหน่อยนะครับ Ticket Office นะครับ แต่วันนี้เราจะพามาแลกที่ตู้เลยนะครับ โอเค พอเห็นตู้ว่างนะครับ เป็นตู้สีเขียวๆเลยนะครับ เราก็เดินเข้าไปเลยครับ ทีนี้เราก็เริ่มต้นที่เลือกเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับ แล้วก็ Exchange Order เป็น e-ticket นะครับ มุมด้านขวาบน เสร็จแล้วเราก็เอา QR code ที่ทางแอปส่งมาให้นะครับ สแกนเข้าไปครับ โอเค พอมันเจอเราก็เลือก today ครับ วันนี้นะครับที่ต้องเริ่มใช้งาน confirm agree นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็นำพาสปอร์ตของเรานะครับ เข้ามาสแกนที่ตู้ได้เลยนะครับ
列車の遅れについてお知らせします。
8時41分発、特急はるか京都行きは、列車がお客様と接触したため約20分遅れて運転しています。
พอตู้สแกนเสร็จเราก็กด confirm ต่อได้เลยนะครับ ทีนี้ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ จะใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับ ตู้กำลังปริ้นตั๋วตัวจริงออกมานะครับ ด้านบนของตู้ก็จะมีเวลาแสดงเอาไว้นะครับ ว่ารอบต่อไปรถจะออกเวลาเท่าไหร่นะครับ เราก็สามารถเช็คเวลากันได้นะครับ
8点41分发车，开往京都的特急哈鲁卡号列车。
และตอนนี้ตู้ก็ปริ้นตั๋วจริงของเราออกมาแล้วนะครับ ซึ่งที่เราจะใช้ เดินทางรถไฟฟ้านี้นะครับ เราจะต้องใช้เป็นใบเล็กนะครับ พอเราได้ตั๋วมาแล้วเราก็เดินมาฝั่งตรงข้ามได้เลยนะครับ ก็เข้าสถานีเลยนะครับ ใช้บัตรใบเล็กนะครับ เสียบเข้าไปครับ โอเค ประตูเปิด เราก็เดินตรงไปเลยนะครับ วันนี้เป็นวันธรรมดานะครับ ช่วงเช้า คนก็ มีพอสมควรนะครับ อันนี้เราจะตรงไปที่สถานีของ JR นะครับ เดินไปตาม ทางครับ ตรงเข้าไปเลยครับ เราจะไปรถไฟสาย Haruka นะครับ ที่เป็นลายคิตตี้ เดินตรงเข้ามาเลยนะครับ เสร็จแล้วมองนะครับ เป็นแถบสีน้ำเงินนะครับ พอตรงมาถึงบันไดเลื่อนเราก็ลงไปได้เลยครับ นี่ครับโฉมหน้าของตั๋วเราวันนี้นะครับ พอเราลงมาถึงก็รถไฟก็มาเทียบชานชาลาพอดีนะครับ ส่วนทางด้านขวานี่เป็นแบบโลคอลนะครับ อันนั้นจะไม่ด่วนนะครับ จะจอดหลายสถานีเลยนะครับ ของเราจะเป็นฝั่งซ้ายนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเดินย้อนไปทางท้ายขบวนเลยนะครับ เพราะเราเลือกแบบ ไม่จองที่นั่งนะครับ non reserve เราก็สามารถขึ้นได้ที่ตู้ 5 6 7 นะครับ ส่วนใครอยากจะจองที่นั่งนะครับ ก็สามารถจองได้ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้เราก็จะเดินไปก่อนนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะทำการ ตรวจสอบความเรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะเรียกเราขึ้นนะครับ ท้ายขบวนนะครับก็จะเป็นรูปคิตตี้น่ารักนะครับผม เราก็รอเจ้าหน้าที่สักครู่นะครับ พอเรียบร้อยแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะเรียกให้เราขึ้นรถได้นะครับ วันนี้เราจะขึ้นที่ตู้ 6 นะครับ พอขึ้นมาก็จะเจอที่วางกระเป๋านะครับเราสามารถเก็บสัมภาระตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เดินเข้ามา วันธรรมดานะครับคนค่อนข้างน้อยนะครับผม ก็สามารถเลือกที่นั่งกันได้เลย รถ Haruka เอ็กเพรสนะครับเป็นรถด่วนพิเศษที่วิ่งระหว่างสนามบินคันไซไปเกียวโตนะครับ จะใช้เวลาเพียง1ชั่วโมง15นาทีเพราะว่าเขาจะจอดเฉพาะสถานีใหญ่ๆนะฮะ เอกลักษณ์ของเขาก็คือจะมีลายการ์ตูนคิตตี้นะครับ ที่ขบวนแล้วก็ที่เบาะนั่งของเรานะครับ พอถึงเวลาก็รถก็ออกตามเวลาตรงเป๊ะนะครับ แต่วันนี้เราจะไม่ได้ไปที่เกียวโตนะครับเราจะเข้าไปที่นัมบะ เพราะฉะนั้นเราต้องไปต่อ รถอีกขบวนหนึ่งนะครับที่สถานีเทนโนจินะครับเพื่อเข้าสู่สถานี JR นัมบะนะครับ และเรายังได้ตั๋วมาอีก3ใบนะครับ เป็นตั๋วรถบัสรถซับเวย์ในเกียวโตนะครับ เคฮันไลน์จะเป็นรถแทมรถรางที่วิ่งในเมืองเกียวโต และฮันคิวไลน์ซึ่งจะเป็นแบบ one day pass นะครับ พอวิ่งมาสักพักหนึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่ของรถไฟนะครับมาตรวจตั๋ว เราก็เอาตั๋วนี้โชว์ได้เลยครับ และตอนนี้เราก็มาถึงสถานีเทนโนจิแล้วนะครับ พอลงมาเราก็ รอรถต่อไปที่สถานี JR นัมบะ ไม่ต้องออกจากสถานีเลยนะครับ ก็สามารถ ต่อรถฝั่งตรงข้ามได้เลย เราจะไป O 1-6 นะครับเราก็มาดูที่พื้นได้เลยนะครับ ตำแหน่ง O นะครับเลขที่2เราก็สามารถยืนรอได้ถ้าสามเหลี่ยมอย่าไปยืนรอนะครับ อันนี้เป็นสาย JR นะครับสีเขียว มาแล้วครับเสร็จแล้วเราก็ขึ้นได้เลยนะฮะจากสถานีเทนโนจิจะเข้าไปที่ JR นัมบะ ก็จะใช้เวลาประมาณ 5-6 นาทีนะครับก็จะถึงสถานี JR นัมบะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับถ้าคลิปนี้ถูกใจก็ช่วยกันกดติดตาม และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราพาไปที่อื่นๆต่อนะครับ หรือมีสิ่งใดอยากแนะนำก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ส่วนคลิปหน้าเราจะพาไปที่ไหนโปรดติดตามกันนะครับสวัสดีครับ